ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ อาทิตย์สุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม หลังจากโรงเรียนเปิดเทอมมาระยะหนึ่งนะครับ ช่วงกลางเดือน ช่วงเล็กหลังวันเลือกตั้งนะครับ สิบสี่ พฤษภาคม จากเทศกาลหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฟอร์มทีมรัฐบาลกันนะครับ เราก็คงได้รัฐบาลชุดใหม่แหละนะครับ น่าจะเป็นได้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 ทีมใหม่นะครับ ถูกใจขัดใจก็นะ ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามวิถีนะครับ มันตามใจเราถูกใจเราไม่ได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันอันนี้เรื่องธรรมดาบ้านเมืองก็ของพวกเราทุกคนก็ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับ มีดีไม่ดีก็มาช่วยกันประคับประคองนะครับ ของบ้านเมืองก็ของเราทุกคนนะครับ ส่วนสถานการณ์พรีเมียร์ลีก ไม่อยากพูดถึง <laughs> นัดสุดท้ายส่งท้ายของฤดูกาลนี่มันไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วเด็กหงส์นะครับ มันมันจบแล้วนะครับ มันก็แปลกนะ <laughs> มันหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเราลุ้นกัน คือลุ้นกันพรีเมียร์เด็กหงส์ได้ลุ้นถึงนัดสุดท้ายเกือบทุกฤดูกาลนะครับ สามสี่ ฤดูกาลหลังมานี้นะครับ แถมยังไม่พอนะ ยังต้องจบพรีเมียร์ลีกก็ยังมีลุ้น เอฟ เอ คัพ มีลุ้นแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับ ปีนี้โอ้มันเป็นนัดสุดท้ายที่ไม่คุ้นนะ <laughs> เอานะ เอากันมันยังมีอะไรให้ต้องติดตามอยู่นะครับ นัดสุดท้ายแม้จะบทสรุปก็จะได้แชมป์แล้วนะครับ ใครจะไปแชมเปี้ยนลีก ใครจะไปยูโรปาลีกนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับ การลุ้นหนีตกชั้น ซึ่งยังยังต้องขับเคี่ยวกันอีก สองสาม ทีมนะครับ <laughs> ก็รักทีมไหนชอบทีมไหนส่งใจไปเชียร์นะครับ ก็เอาให้นะครับ แล้วแต่แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ จิ้งจอกสยามก็เราก็ส่งใจไปเชียร์แหละนะครับ เพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันเราก็ยังไม่อยากมียังอยากให้มีศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ก็นะติดตามนะครับ สี่ทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับ แม้จะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วสำหรับเด็กหงส์นะครับ นอนหลับสบายนะครับ ตื่นเช้ามาเช็คผลก็ได้นะครับ <laughs> เออนะคือมันอย่างนี้หลังจากเปิดเทอมที่เกิดไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ลูกๆหลานๆเด็กๆก็ไปโรงเรียนแหละนะครับ โรงเรียนเปิดเทอมกลับมาสู่ในปีที่ปกตินะครับ แต่เราก็หาอะไรให้เห็นแล้วนะครับ <laughs> สถานการณ์โควิด สองพัน โอ้ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะ สองพันสิบเก้า มาถึง สองพันยี่สิบสาม มัน สามสี่ ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีแล้วนะครับ เราก็เห็นแต่ละคนแต่ละท่านก็เริ่มเริ่มนะ โลกโซเชียลโซขีดสองขีดนะ เอ ที เค บวกนะครับ ก็ เอาล่ะมันเรามีประสบการณ์แล้วความ ตื่นตระหนกมันก็ลดลงแหละเรารู้ มีข้อมูลแล้วมีชุดความรู้แล้วนะครับก็ ถือว่าดูแลตาม อาการนะครับ แล้วก็ถ้า ผู้ที่ติดเชื้อก็หยุดพักนะครับเป็นไข้นะมีสองขีดของขีดเนี่ยเป็นบวกนี่ต้องหยุดละนะครับก็ต้องเว้น เว้นระยะห่างแหละนะครับส่วนกลุ่มเสี่ยงก็ก็ต้อง นะครับแมสนะครับป้องกันเว้นระยะบ้างนะครับก็นั่นแหละก็คงได้ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันมัน มัน จะไป มาตรการขั้นสูงสุดเหมือน ตอนที่มาใหม่ๆระบาดใหม่ๆก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ ไม่ประมาทแต่ก็ไม่ตื่นตระหนกนะครับก็ขอให้ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพนะครับที่บ้านใหญ่ตัวเล็กก็ ติดไปแล้วนะครับก็ไม่รู้จะติดเพื่อนเราติดเพื่อนเพื่อนติดเราคุณครูหรือไงมันบอกไม่ได้หรอกไปติดมาจากตรงไหนนะเพราะว่ามันทุกคนก็ไปใช้ชีวิตปกติอ่ะ มันมันมันนะไม่ต้องไป วุ่นวาย เขาเรียกว่าอะไร สืบก็เรียกว่าหาต้นต่อมันสืบค้นอะไรไม่ต้องนะครับไม่ต้อง ขนาดนั้นมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคนติดเชื้อก็ คุณครู ให้แนวทางมาแล้วเทศบาล จังหวัดเองสาธารณสุขเองเขาก็ให้แนวทางให้หยุด ห้าวันนะครับ ปกติก็กลับไปทำงานได้ไปเรียนหนังสือได้นะครับส่วนกลุ่มเสี่ยงก็ ไม่ถึงก็ต้องหยุดหรอกแต่ว่า ก็ ให้ระมัดระวังสวมหน้ากากตลอดเวลาในการเวลาปฏิบัติงานหรือว่าไปโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับก็ เอาล่ะนะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ประเทศไทยเราก็ ก็ต้องมี ความหวังเสมอนะครับเพราะเพราะฉะนั้น หลายอย่างก็ดูมีแนวโน้มที่จะ เข้าสู่ภาวะปกติ <laughs> ปกติ ปกติประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่เหมือนชาวโลกกันนะต้องเข้าใจนะครับแต่เราก็อยู่กันได้เอางั้นแล้วกันนะครับเอามีสุขทุกคนนะครับยินดีที่พบกันมีโอกาสมาพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ เออ